นมมือ ร่วมกระขอบุญจากเราก็มีอนุโมทนากันก็พูดอย่างนี้ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เพราะผมแล้วฉันได้เงินแล้วไม่ เธอจะไปไหนก็ไป เอาว่าตาม พลิกไปพลิกมานะอย่าไปนั่งท่าเดียวนะเด็ดเน็ตกินตีชักแดกแดกจะตายกับบ่พลิกชักเสือ เดี๋ยวก็ผีเข่า ว่าตามก้มหน้านิดเดียวนะไม่ต้องหมอบนะเดี๋ยวมันจะมีแก๊สออกมา เอาว่าตามนะ ขยันประหยัด
ขยันประหยัด
อดออมอดทน
อดออมอดทน
แล้วน้ำมนต์จะช่วยได้
แล้วน้ำมนต์จะช่วยได้
ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น
ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น
ดีกว่าที่แล้วมา
ดีกว่าที่แล้วมา
เพราะขยันเพราะประหยัด
เพราะขยันเพราะประหยัด
ถ้าขี้เกียจสันหลังยาว
ถ้าขี้เกียจสันหลังยาว
ไม่ทำมาหากิน
ไม่ทำมาหากิน
ไม่ศึกษาเล่าเรียน
ไม่ศึกษาเล่าเรียน
ไม่อดออมไม่อดทน
ไม่อดออมไม่อดทน
น้ำมนต์800ตุ่ม
น้ำมนต์
800ตุ่ม
พระ800องค์
พระ800องค์
กระซอยหยังบ่ได้
กระซอยหยังบ่ได้
จริงไหม
จริงค่ะ
เถียงดิเอาว่าตาม เราต้องช่วยตัวเอง
เราต้องช่วยตัวเอง
พระพรหมน้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
จะร่ำจะรวย
จะร่ำจะรวย
โดยไม่ต้องทำงาน
โดยไม่ต้องทำงาน
รวยเพราะน้ำมนต์
รวยเพราะน้ำมนต์
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
เอาว่าตาม พระพรหมน้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
จะหายโรคหายภัย
จะหายโรคหายภัย
โดยไม่ต้องกินยา
โดยไม่ต้องกินยา
หายเพราะน้ำมนต์
หายเพราะน้ำมนต์
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
แท้ที่จริงแล้ว
แท้ที่จริงแล้ว
ชีวิตของเรา
ชีวิตของเรา
จะพออยู่พอกินหรือไม่
จะพออยู่พอกินหรือไม่
อนาคตจะยากดีมีจนอย่างไร
อนาคตจะยากดีมีจนอย่างไร
อยู่ที่ตัวเราเอง
อยู่ที่ตัวเราเอง
และทุกคนในครอบครัว
และทุกคนในครอบครัว
ไม่ใช่อยู่ที่น้ำมนต์
ไม่ใช่อยู่ที่น้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
เพียงให้กำลังใจเท่านั้น
ใจเท่านั้น
ถ้าเชื่อมั่นอย่างนี้
ถ้าเชื่อมั่นอย่างนี้
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
อย่าตกต่ำลำบากไปกว่านี้
อย่าตกต่ำลำบากไปกว่านี้
ค่อยๆดีขึ้นเรื่อย
ค่อยๆดีขึ้นเรื่อย
ๆวันละเล็กวันละน้อย
ๆวันละเล็กวันละน้อย
ดีกว่าที่แล้วมา
ดีกว่าที่แล้วมา
เพราะเชื่ออย่างมีเหตุผล
เพราะเชื่ออย่างมีเหตุผล
ไม่เชื่ออย่างโง่งมงาย
ไม่เชื่ออย่างโง่งมงาย
ด้วยเธอ
สา
เนี่ยพระบ้ามันเป็นอย่างนี้แหละเราจะมาถือสา